ถูกต้องครับ และตอนนี้เราอยู่ในรอบ play-in นะครับผมการแข่งขันทุกแมตช์นะครับผมจะแข่งกันแบบ
มาเอาน้ำแป๊บ อุ้ยเอาเหี้ยเริ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน
best of five หรือว่าชนะ สามใน ห้า ชนะไปเลยนั่นเองครับและตอนนี้ครับเกมคู่แรกของค่ำคืนนี้ระหว่างซีซีครับอยู่ในสีแดงนะครับหลอดเลือดสีแดงใส่เสื้อสีดำเ
อุ้ยมาวะ
ยูมิ
จอกับเบบี้บีครับอยู่ฝั่งสีน้ำเงินหลอดเลือดสีน้ำเงินเอ่อเสื้อสีขาวเริ่มต้นขึ้นเลยครับบิบิลี่ครับ
แบมบี้น้องแบมบี้
อืมเริ่มแล้วเลยครับตอนนี้มีการ fight กันเกิดขึ้นแล้วซึ่งสอง kill แรกเนี่ยเปิดมาก่อนเลยก็เป็นทางด้านของซิกซิกเลยครับที่
โอ้ย
อุ้ย
เก็บไปก่อนซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยมากกว่าแน่นอนแล้วตอนนี้ไล่มาต่อมีการดักมาจากโจก็แต่โจเหมือนจะอยู่ท่ามกลางสมรภูมิและเรียบร้อยด้วยนะไม่ใช่ปิดไฟและตอนนี้สวนกันไปสวนกันมา
โดนลุมมันนะโดนอีโมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเบบี้บีก็มาเนี่ยเบบี้บีก็มาเนี่ย
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่ยังมีความสูสีอยู่เบบี้
เขาอยู่หลังบ้านเยอะจัง
เฮ้ยสูสีจัดเลยเนี่ย
บีก็ไม่ยอมนะและซิกซิกก็ไม่ยอมอยู่เหมือนกันตัวผู้เล่นต่างกันแค่สามคนเท่านั้นเลย
สิบเจ็ดต่อยี่สิบอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยได้นะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกต้องครับผมอะสามคน
เฮ้ย
เอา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 ไม่ใช่นะ
เท่านั้นครับเบบี้บีตกไปเหลือ
กักศพนะกัก
สิบแปดต่อ
สิบแปดด้วยกันครับ
ศพนะ
แล้วหญิงเนี่ยตีอยู่ตัดภาพมาคือ fight
เฮ้ยยี่สิบต่อสิบเก้า
เฮ้ย
ตรงกลางตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยี่สิบยี่สิบเฮ้ยยี่สิบต่อสิบเก้าเฮ้ย
ซีซีตามหัวทางฝั่งของเบบี้บีอยู่เยอะเหมือนกันครับ แต่เบบี้บีพยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมา ต้องรอดูครับว่าจะมีการพลิกจังหวะกันยังไงแล้วเมื่อสักครู่
หลอดโดเนทครับโทษโทษโทษขอโทษครับคนดู
เฮ้ยเฮ้ย
นี้เห็นเบบี้บีครับฆ่าได้แล้วกลับเลยแต่ตอนนี้กลายเป็นฝั่งซิกซีซีครับทางฝั่งสีแดง
ซิกซิกแย่นะ
ตามกันบ้างนะ ลงไปเหลือ สิบสามคนเอาแล้วครับทีมโหดเบบี้บีวันนี้โชว์ฟอร์มโหด
เฮ้ยเบบี้บีเยอะกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ตั้งแต่เกมแรกกันเลยเดียวแล้วดูนะครับ kill feed ทางด้านขวาบนซีซิกเริ่มขึ้นมา
เฮ้ยเอาไปเอาเรื่อง ไป โอ้ยเอาเฮ้ยตาย
trade kill กลับไปบ้างแล้วครับ แล้วรูมวิ่งอยู่ตัดภาพมาแอปเปิลโดนเชอร์เบลแทงอยู่ข้างหลัง
คือตัวชุบไม่ได้โอ้สว
โอ้โ
ลุกขึ้นมาแล้วโดน
ย
ห
แอนิเมชันปิดไปอย่างกับรู้ว่ากล้อง
สวยจัดปืน
อุ้ย
จับ
ตาย
รีได้ด้วยมันรีได้ด้วยพุดดิ้งพอดี
กับเพื่อนมาช่วยไม่ทันเลยเมื่อสักครู่นี้
โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้ซิกซิกก็เริ่มที่จะแย่แล้วเลยครับสังเกตได้จาก
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาศพอย่าเอาศพกลับบ้านดิ
จำนวนศพเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางฝั่งบ้านของ
ตึงยังวะ
เบบี้บีฮะมีการกักศพเป็นจำนวนมากครับแต่เช่นเดียวกันตอนนี้ครับมีการโถมมาเพื่อจะชุบตัวผู้เล่นแล้วเลยครับและเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาโอ้โหต้องบอกว่าทางฝั่งของซิกซิกครับพยายาม
อุ้มอุ้มศพแยกนะ อืม
อุ้ยระวังตาย
ที่จะดื้อเอาศพเพื่อนก่อนส่วนเบบี้บีเนี่ยก็พยายามที่จะย้ายศพนะครับไปอีกบริเวณพื้นที่หนึ่งเพื่อที่จะให้ทางด้านของซิกซิกเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหโดนติ๊กรีว่ะ
ไม่สามารถที่จะชุบเพื่อนได้นั่นเองครับและตัวผู้เล่นชุบมาตอนนี้น้องยีนเห็นเลยว่าจากเมื่อกี้หลัก
โอ้โหตายเลย
โอ้ยขี้หลังว่ะ
สิบห้าเท่ากันกลายเป็นยี่สิบต่อสิบหกก็ไปแล้วเลยครับ
คือกักศพครับแต่ซีรีส์ซิกเมื่อสักครู่นี้ได้ศพกลับไปเยอะอยู่เหมือนกันนะทำให้ชุบเพื่อนขึ้นมา
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ใครได้ดอกปะ
แล้วดูขวาบนครับตัวเลขยังค่อนข้างทรงๆนะว่าเอ่อที่
น่าจะซิกซิกว่ะ
kill feed นะจะค่อนข้างทรงๆหน่อยเพราะว่าทั้ง
อุ้ย อุ้ยยังไม่จบนะ
ได้ลุ้นนะยังได้ลุ้นอยู่นะ
สองฝั่งยัง trade kill กันไปกันมา แต่ตอนนี้ครับเบบี้บี
ยังยังรีอยู่ดูดิรีอยู่ดูดิ
ค่อนข้างที่จะจำนวนเนี่ยนะค่อนข้างจะนั่งที่นั่งลำบากแล้วครับเพราะตอนนี้เหลือ
สิบสี่
อุ้ย
สิบสี่ คนต่อ ยี่สิบ คนด้วยกัน kill feed ซีซิกเริ่มมาแดงถึกๆแบบนี้กล้องจับอยู่พุดดิ้งครับจะมาแย่งศพไปไปเจอจุดเก่าศพของทาง
ไปพุดดิ้ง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 ได้รีฟรีเนี่ย
รีนะ
ฝั่งซีซิกมี สามสี่ ศพต้องรีบชุบขึ้นมาก่อน
ชีมอนชีมอน
ตัดภาพมาครับชิมอนกับลิ้นจี่ปาดกันอยู่วิ่ง reposition แทงเข้าไปอีกทีนึงแล้วเจอปั๊มขึ้นมาแทงอีกสักทีนึงหลบไปเบบี้
ลิ้นจี่นี่ลิ้นจี่ไหนวะคนดู ลิ้นจี่นี่ผู้หญิงผู้ชายปะ
หันขึ้นมาดูอีกทีเหลืออยู่ห้าคนครับ
น่ารักเนี่ยคนเนี้ย
โอ
ต่อซิกที่ซิกจาก
ฮะ
้
สามสิบสองบิตมีอยู่ ยี่สิบสอง คนเรียกได้ว่าลดหัวภาพกันเลยทีเดียวเหลืออยู่
โอ้โหเหมือนจะโดนว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามคนยูนะคือหนึ่งในนั้นโหแล้วดูว่าวิ่งกันมาอย่างกับบางระจันแล้ว
โดนไม่เป็นไรอุ้ยได้แค่นี้เก่งแล้ว
โอ้
โดนแทงไปตรงดีหันหลังให้เขาครับเหลืออีกสองคนคริสตัลอีกคือหนึ่งในสองคนที่เหลือ
โอ้ยเมเจอร์อยู่ไปเฮีย
โอ้
อยู่ของฝั่งเบบี้
โอเมเจอร์อยู่คิวไป
โดนรุมตีอยู่ สามสี่ คนข้างหลังชิมอนพยายามจะวิ่งมาช่วยเพื่อนแต่ไม่ไหวเหลืออยู่หนึ่งคนเป็นชิมอนแล้ว
โอ้โห
fight นี้ครับเกมแรกตรงนี้กลายเป็นทางฝั่งของซิกที่ซิกครับผมมาที่ขึ้นนำไปก่อนครับโอ้โหแล้วดูว่าเหลืออยู่ยี่สิบสามคน
อุ้ย ไอ้เขาเขาเขาทำให้รู้นะว่าเบบี้บีไม่ได้ไม่ได้หมูนะพี่ละ
ไม่ได้แพ้นะเดียเดียไม่
พี่มินี่
เออ
ได้แพ้นะ
ต้องบอกว่า
ไม่ได้หมูนะ
ตอนแรกเนี่ย
แต่เมื่อ
อ่า
ยังมีความสูสีกันอยู่นะคุณยินเห็นได้ชัดเลยครับว่าทางด้านของเบบี้บีเนี่ยก็ไม่ใช่
กี้ติ๊กเกือบมีผวากูว่าติ๊กมีผวาอะ
อ่ะไอเดียบอกหกหกแพ้ไปฟังมาละเอียด
ง่ายๆเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าซิกซิกจะเคี้ยวได้ง่ายๆเหมือนกันในงานต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยผัดกันไปผัดกันมากักศพกันไปกักศพกันมา
อะไรคือเขาแข่ง
เร็ว
และสังเกตได้ว่าทางด้านของซิ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอวะเร็วใช่ไหมเลย
กซิกครับ มีการทะลุไปบ้านของเบบี้บีเพื่อไปเอาศพเพื่อนนะน้องยินเนาะจากตอนแรกครับคุณ
ไม่แย่แล้ว
อืม
ผู้ชมครับ หลัก สิบห้า สิบหก สูสีกันเลยจำนวนคนที่ยืนฮะอยู่ดีๆครับทางด้านซิกซิกเนี่ยชุบทีเดียวคุณผู้ชมครับกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คนต่อ สิบห้า สิบหก คนเท่านั้นฮะคุณผู้ชมพอกลายเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจำนวนคนที่มากกว่าเนี่ยซึ่งมันเป็นข้อได้เปรียบอยู่แล้วนั่นเองเนาะในการที่จะเล่น fight ครับก็ไล่ปิดทางด้านของเบบี้บีไปเรื่อยๆแล้วมีการกักศพขโมยศพไปเรื่อยๆแบบนี้ทำให้เบบี้บีครับจำนวนคนเนี่ยลดลงเรื่อยๆและไม่สามารถที่จะกลับมารีกันได้ทำให้ซิกซิกฮะไม่พลาดที่จะชนะในราวแรกไปนั่นเองครับ
กับ อืม ถูกต้องครับ แต่ว่าปาดเหงื่อมาเหมือนกันครับซีซีแต่ถึงจะปาดเหงื่อครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์โยนความกดดันให้ทางฝั่ง Baby B แล้วครับแฟนๆ Baby B ครับต้องเชียร์เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้กำลังใจสำคัญมากครับ แล้วเกมที่สองครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นย้ำสีเสื้อสักนิดนึงนะเผื่อคนเข้ามาดูใหม่ซีซิกอยู่ทั้งฝั่งสีดำเทาๆครับส่วน Baby B ครับอยู่ทางฝั่งสีเสื้อสีขาวครับเริ่ม
ครับผม
fight แรกกันมาวิ่งมาบริเวณกลางของ
กวางตุ้งน้องกวางตุ้ง
map ครับเตรียมแยก airdrop ก่อนเลย แล้ววิ่งออกมาเจอโฟครับเข้าขวาตรงนี้คิวฝีมาขวาบนเป็นซีรีส์ซิกที่เหมือนจะได้
เบียดมาโอ้โหโดนแทงทีสองโอ้โหลำยา
kill ไปเยอะกว่าแต่ก็ปิด kill เพื่อตัวเองไปเยอะเหมือนกันคริสตัล
อุ้ยได้นะ
เฮ้ยยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยังไงดีครับวอตต้า
เฮ้ย
มีคนเก็บไว้ดอกอยู่
ครับแงะกล่องอยู่ปั๊มอยู่อยู่นะ
เฮ้ย
อยู่นะอยู่นะอยู่นะ
เข้ามาข้างหลังแล้วอู้แทงไปสองทีเหมือนกันจำนวนครับดูเอ่อ
กูอยู่มีซ้ำว่ะ
fight แรกตรงนี้เบบี้บีลดลงไปเหลือ สิบแปดจะลดมากกว่าซิกตี้ซิกหน่อยๆนี่ครับผมแต่
ได้อยู่ได้อยู่นะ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 
fight ตรงกลางยังพอสูสีอยู่นะยังพยายาม
เออ อย่าแทงยาวดิอย่าแทงยาวดิ
trade kill อยู่แต่ซิกตี้ตอนนี้เหลือเยอะจัดแล้วเบบี้บีตกไปเหลือ
เออ เออ
สิบหก ครับเบบี้ลี
อืมใช่แล้วเลยครับตอนนี้โอ้โหตกไปเหลือสิบสี่
ชุบเพื่อน เออ
สิบสาม สิบสองแล้วลดลงไปเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเบบี้บีเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะลำบากครับคุณผู้ชมครับและต้องชุบแล้วเลยฮะยิงกระจายแบบนี้ด้วยครับส่วนผู้เล่นของซิกซิกเนี่ยถ้าสมมุติว่าประคองเพื่อนได้เนี่ยแล้วยังคงกำลังไว้ที่ยี่สิบกว่าได้เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะทำให้เขาชนะในราวที่สองครับซึ่งเบบี้บีตอนนี้ค่อนข้างที่จะต้องกดดันแล้วเลยครับเพราะผู้เล่นเนี่ยลดมาถึงหลักหน่วยเหลือสี่คนเท่านั้นโอ้โหแบบ
รีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน แอปเปิลแอปเปิลเพื่อนในมาร์กเปล่าวะ ซิกซิกนี้ปืนโหดนี่เขาบอก
อืม
นี้ไม่ดีแล้วเลยครับเหลืออยู่นะตอนนี้โอ้โหโดน
โอ้โห โดนว่ะ
ไม่ได้เก่งแล้ว
ทั้งคู่ฮะไล่แทงมาและบูทมาแบบนี้เป๋ไหมและ damage มัน
อุ้ยล้ำล้ำล้ำอุ้ย
เฮ้ยลำลำลำ
burst เข้ามาหน้าหลังไม่โอ้โหไม่ดีเท่าไหร่เลยพยายามจะดื้อเอาศพ
อุ้ยล้ำล้ำล้ำ ล้ำนะ
โอ้ย
เพื่อนแต่ไม่ไหวเลยครับปากฉลามเต็มไปหมดเลยตัดภาพมาที่ทางด้านของซันนี่ครับพยายามที่จะเอาไม้เนี่ยเคาะทางด้านของคริสตัลไปแล้วมิเชลลีเนี่ยวิ่งมาโดนรับไม้แทนไปแล้วแบบนี้พยายามจะหนีมาแต่เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วปิดเกมไปจากเพกาซัสจากซิกกี้ซิก
โอ้
ราวที่สองก็เป็นของเขาฮะน้องยีนต้องบอกว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่าทาง
โอ้โห
kill feed เนี่ยเด้งมาเป็นสีแดงก็ส่วนใหญ่อาจจะ
โอ้ย
กับ
มีปัญหาทางด้านของเบบี้บีที่ชนไฟแรก
แต่วินแรกอะหน้ามาจัดเลย
และไปพลาดโดนทางด้านของซิกซิกเนี่ยไล่เก็บไปเยอะ
เสียดายเนาะเลยนะ
เออน่าได้วินนี้จัดเลย
หน่อยเนาะพอเก็บเยอะแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะทำให้จังหวะในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวนเนื่องจากว่าต้องเอาศพเพื่อนครับโฟกัสและรีกลับมาครับเลยทำให้จังหวะในการเล่นอาจจะเสียไปและเป็นทางด้านของซิกซิกแล้วฮะที่คว้าในราวที่สองมาได้นั่นเองครับ
เอาน้ำแป๊บนึง
โอ้โห รอบนี้ซิกที่ซิกครับ เหมือนเจอจุดเหมือนกันนะ เหมือนเจอจุดว่าเอ้ยเบบี้บีนะยังมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่อยู่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างควบคุมพื้นที่ตอน fight แรกได้น้อยนะครับทำให้ซิกที่ซิกพอเห็นอย่างนี้แล้วก็ดันเข้าเลยนะครับ เห็นเบบี้บีพยายามจะกักศพก็ดันเข้าตลอดเลยทำให้ fight ค่อนข้างไวครับ แล้วก็จบไปตั้งแต่ fight แรก ๆ เลยครับสองต่อศูนย์ตอนนี้เกมต่อไปที่กำลังจะทำการแข่งขันเป็นเรียกว่า match point แล้วนะของทางฝั่งซิกที่ซิกครับ
อืม
ถ้าซิกซิกเอาชนะแล้วขึ้นเป็น สามศูนย์ ปิดจบซีรีส์นี้ส่งเบบี้บีกลับบ้านทันทีครับผม แล้วซิกซิกก็ได้เข้ารอบต่อไป แต่ถ้าสมมุติว่า Baby B กลับมาได้ยังยื้อคอเสื้อนะฝั่งซิซิกลับมาเป็นหนึ่งต่อสอง มีเกมที่สี่ให้เราดูกันมันๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับยังมีโอกาสเชียร์กันได้รีบเชียร์เข้ามากันเยอะๆครับแฟนๆของ Baby B ครับเรียกว่าคลายความกดดันหน่อยอะคลายความกดดันของทางฝั่ง Baby B กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังชนฝาจริงๆแล้วนะกำลังจะตกจากปากเหวแล้วครับ Baby B
อืมก็บอกว่าแฟนกำลังใจของแฟนคลับก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับที่รับชมอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
อืม
YouTube หรือว่า Twitch ครับสามารถส่งแรงใจแรงเชียร์พิมพ์กันมาได้เลยนะฮะ
บีบีมานะ
Baby B ตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่ามีการพลิกกลับมาเป็น สองหนึ่ง ขึ้นมาเนี่ยได้มาหนึ่งราวเนี่ยอาจจะทำให้ Baby B เนี่ยมีภาพอยู่เหมือนกันนะน้องยีนถ้าสมมติได้ได้มาหนึ่งราวเนี่ยอาจจะทำให้มีใจมีไฟด้วยและสามารถที่
อืม
เสียดายเนาะคนดูเขาเจอแต่ทีมใหญ่ๆอ่ะ
จะเอาราวที่สองมาได้และเป็นสองต่อสองก็มีภาพอยู่เหมือนกัน
เขามาแข่งก็เจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นะครับในตรงนี้เนี่ยต้องเอาราวแรกมาให้ได้ก่อนเพื่อปลุกไฟ
อืม
เสียดายจัด
นะครับคนในทีมรวมถึงทุกๆคนด้วยนะฮะสำหรับ Baby B ก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับแฟนคลับนะอย่างที่ผมบอกไปคือแรงใจแรงเชียร์ส่งมาได้เลยนะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซิกซิกหรือ Baby B ครับพิมพ์กันมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Twitch ครับหรือ YouTube ตอนนี้กำลังใจสำคัญมากๆครับ
ครับผมอะก็อย่างที่พี่บิลลี่บอกไปอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่า สองศูนย์ แล้วจะจบเลยเสมอไปนะครับผมคือปัญหาหลักๆอ่ะนั่นแหละผมว่าเรื่องของพื้นที่เหมือนกันนะเพราะว่าซิซิกค่อนข้างควบคุมพื้นที่ fight ตรงกลางได้ถ้า Baby B เนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยกระจายคนจากที่กระจายเนี่ยเข้ามารวมกันสักนิดหนึ่งแพ็กกันไป fight กับทางซิกซิกเนี่ยอันนี้ก็น่าจะทำได้น่าจะยื้อเวลาในการ fight ได้ดีขึ้นเหมือนกันแต่ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเพียงบทวิเคราะห์ของพวกเรานั่นแหละนะครับ
อืม
อ้าวดูแชทกันหน่อยดีกว่าโอ้โหตอนนี้กำลังใจท่วมท้นมากเลยครับพี่บิลลี่ครับ Baby B Baby B มาเต็มแชทของเราเนี่ยขอสักหนึ่ง win นี่ครับมาเลยครับมีท่านผู้ชมถามเข้ามาใครแพ้ตกรอบเลยไหมครับตกรอบเลยนะครับถ้าวันนี้ใครแพ้ก็คือหลุดจากการแข่งขันของเรานะโดยไม่สมัครใจทันทีนะครับผมนี่ไง เอฟ ซี Baby B หญิงแท้มาเลยซิกซิกก็มาเหมือนกันนะครับยื้อนานมาก fight นานมากอันนี้น่าจะพูดถึง fight แรก
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันเลยครับว่าแก้เกมมาอย่างไรนะทางฝั่ง Baby B หลังจากทำเอาได้ปรึกษาหารือเรื่องแผนกันแล้วเนาะ
อืมเราวิเคราะห์ครั้งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพี่วิเคราะห์นิดนึงแล้วกันนะในส่วนของ
อืม
Baby B เนี่ยอ่ะเอาตามในมุมของผมนะแสดงความคิดเห็นนิดนึงก็ถ้าสมมติว่าอยากจะพลิกเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าไฟแรกอาจจะต้องยืนนานกว่านี้นิดนึงนะอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าสมมติว่าล้มเยอะเนี่ยจะทำให้รูปเกมเนี่ยมันอาจจะเสียได้จากจังหวะที่ว่าเราอาจจะไฟกันอยู่ยื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราล้มเยอะฮะเพื่อนที่เหลือของเราเนี่ยอาจจะต้องดึงศพมาเพื่อที่จะชุบและเสียตัวผู้เล่นในการที่จะไฟไปนะครับก็ต้องรอดูกันแล้วนะว่าจังหวะนี้เนี่ยในการแก้เกมของเบบี้ออกมาเป็นยังไงแล้วปลาฉลามเดอะบูทมาก่อนเลยเจอลินแล้วมีเคาะมาแล้วจากโอลาฟเก็บทันชิ
อืม ครับ ครับ มาแล้ว
อุ้ย
มอนไปแล้วลีออน double kill มาเลย
อุ้ยสามศพ
อุ้ย
โอ้ยแล้วมีการ trade กันไป trade กันมาแต่ดูว่าส่วนใหญ่อาจ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเป็นทางด้านของซิกกี้ซิกที่ kill มาแล้วเลยครับไม่ดีเท่าไหร่แล้วเบบี้บีฮะอาจจะต้องไปรวม fight กันตรงกลางและรีบรีเพื่อนโดยไวครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องเนี่ยจำนวนคนจะลดลงไปเรื่อยๆเลยครับ
ถูกต้องครับโดนกดดันแล้วหลังชนฝาแล้วต้องทำให้ดีครับไม่ใช่ว่ากดดันกันมากไปแล้วมือปืนของเบบี้เบียงกระเพราโดนซันนี่หวดเข้าไปแล้วโดนปืนตัดเอาด้วยที่
เฮ้ย
kill feed มุมขวาบนเป็นซีซิกที่เก็บ
โอ้ปืนโดนว่ะ
kill ต่อเนื่องส่งเบบี้บีเหลือ สิบสาม คนทันทีลิ้นจี่วิ่งอยู่ตรงกลางแล้วดูครับไฟของซีซิกดันเข้าหาเบบี้บีเกือบจะถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวยังพยายามของพื้นที่ตรงกลางไว้ยังต่อเนื่องเบบี้บีตกเหลือสิบคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับรอบนี้ซีซิกดันสุดไม่หยุดยั้งแล้ว kill feed มุมขวาบนยังแดงมาต่อเนื่องเบบี้บีเหลือเก้าคนต่อยี่สิบสองคนของซีซิกเมเจอร์ตีมาเหมือนกันจับตัดภาพมาสินแสครับมาดูพื้นที่หรืออย่างไรไม่ทราบแต่
เอ้ยเมเจอร์นะเมเจอร์นะ เมเจอร์นะ เมเจอร์นะ อ่ากลัวแพ้มาผู้หญิง มาสิ แม่งไม่แพ้ผู้หญิงวะ
kill ไปหนึ่ง kill เหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ถีบไปแล้วคริสโซโดนเกตเอาป่าฉลามคู่ใจเก็บไปเหลืออยู่สองคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไฟแรกของเบบี้บีครับแล้วซีซิเขากดสุดไม่หยุดยั้งนนเอ็ก
มาแล้วว่าเป็นไงบ้างวะโอ้ยเฮ้ย
ไอเมเจอร์รังแกผู้หญิง
จัดการโอโซนอยู่วิ่งหนีมาโดนอาเธอร์แทงเข้าไปสักหนึ่งทีจินโซครับคนสุดท้ายของทางฝั่ง
พี่ชนะ
กินโต
เบบี้บีที่เหลืออยู่เป็นมือปากฉลามครับแล้วดูซีซิกล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้หมดแล้วครับไม่ไหวปั๊มเลือดขึ้นมาทีนึงวิ่งมายังมีใจครับอยากจะวิ่งไปปั๊มเพื่อนแต่เยอะเหลือเกินครับซีซิกแล้วปาดไปจากทางฝั่งมาโก้ครับส่งทางฝั่งเบบี้บี
โอ้โห
<coughs> มาโก้
จาก เอ็กซ์โอ เอล Town กลับบ้านทันทีครับและผู้ชนะของเกมแรกในวันนี้ในสายล่างของเรานะครับซีซิกก็เป็นฝ่าย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรวจแล้วตรวจแล้วตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
เอาชนะไปนั่นเองก็ขอแสดงความเสียใจทางฝั่งเบบี้บีด้วยนะครับถ้ามีการแข่งขันครั้งหน้าๆก็ขอเรียนเชิญเข้ามาแข่งใหม่นะครับเพราะว่าถึงใครจะไม่เห็นแต่ผมว่าแฟนๆหลายๆคนแล้วก็พวกเราทีมงานทุกคนเห็นความตั้งใจของเบบี้บีแล้วนะครับ
อืมใช่แล้วเลยครับมาว่าในส่วนของ เอ็ม วี พี กันนิดหนึ่งก็เป็นเมกาซัสแหละฮะนี่ครับ kill ไป สิบเจ็ด เลยนะฮะอันดับ สอง เป็นทางด้านของเมเจอร์ สิบเอ็ด kill และอันดับ สาม เป็นโอลาฟครับเก้า kill อันดับ สี่ ครับลีออนครับหก kill และอันดับ
เยสเพกาซัสว่ะ
ห้า อภิกานะถ้าอ่านไม่ผิดขออภัยด้วย
ไอเพมันลั่นจริงนะไอเพอ่ะ
เพกาซัส
นะครับเป็นอภิกา
อืม
อ่ะ
ห้า kill นั่นเองครับคุณผู้ชมนี่ฮะอย่างที่เห็นเลยว่าทางฝั่งของ
อืม
ซี ซี ก็ kill กันเยอะพอสมควรเลยเนาะน้องยินเนาะก็อย่างบอกไปคือเบบี้บีก็เต็มที่แล้วนะครับคุณผู้ชมต้องอย่างที่เห็นเลยคือ
ครับ อืม
เฮ้ยเมเจอร์มานะ
ไฟแรกยื้อนานจัดๆเลยนะครับมีการพลิกกันไปพลิกกันมาแบบนี้นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยและขอแสดงความยินดีกับซิกซิกด้วยนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่แรกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะยังเหลืออีกสามคู่ครับคุณผู้ชม
สวยครับ
นะจับตารอ
ครับ
คู่สองอันนี้นี่โฮปใช่ปะ
ได้เลยฮะในคู่ที่สองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวฮะและกลับมารับชมในคู่ที่สองกันครับ
โฮปโฮป โฮปกับอะไรอะ